สวัสดีจ้ะแม่ ตอนนี้หนูกำลังอ่านหนังสืออยู่ แม่รู้ไหม เมื่อกี้หนูเพิ่งเรียนวิชาภาวะผู้นำ อาจารย์เขาสั่งให้พวกหนูทำหนังสั้นเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์และการจูงใจ แต่หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี
เนี่ยพอใจทำไมไม่เลิกถ่ายวิดีโออีกหรออีกสักพักเราก็มีสอบแล้วนะ
อ้าวแม่ นี่มิ้วกับกิ๊กไง แม่จำได้ไหมจ๊ะ
อุ้ยคุณแม่สวัสดีค่ะเนี่ยคุณแม่ช่วยบอกพอใจหน่อยได้ไหมคะว่าเลิกถ่ายวิดีโอหน่อยพวกเราอ่ะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก็จะมีสอบแล้วค่ะ เฮ้ยพอใจเร็วดีอ่านหนังสือ
เออนี่พอใจเสาร์อาทิตย์เนี้ยฉันจะไปเที่ยวทะเลเธอจะไปกับฉันไหม
พวกเธอก็รู้นี่ว่าฉันไปไม่ได้เสาร์อาทิตย์นี้ ฉันต้องทำงานที่เจเจ
เอ้าเธอยังทำงานกับอีตาพี่คนนั้นอีกเหรอ
รุ่นพี่ปีสี่ที่เขาว่าใช้งานอย่างกับทาสอะเหรอ
โหกิ๊กเธอจะไปรู้อะไรฉันอะนะทำงานกับเขามาก่อนเขาอะนะเลือดเย็นมากเลยใช้งานอยู่กับวัวอย่างกับควายคนอะไรใจดำดำใครจะไปทนได้
แม่ถึงเวลาสอบแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูต้องไปสอบแล้ว ไว้ค่อยคุยกันใหม่นะ แม่ หนูคิดถึงแม่จังเลย พรุ่งนี้หนูต้องไปทำงานเช้าอีกแล้วอะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะจ๊ะ หนูกินยาตามที่หมอสั่งตลอดเลย อากาศที่นั่นน่ะ หนาวไหมจ๊ะแม่ อ้าว แก ปิดไฟทำไมอ่ะ เรากำลังคุยกับแม่อยู่เลย
เฮ้ยแกเราขอโทษนะเราง่วงนอนมากอะ เฮ้ยแกถ้าแกจะนอนอะปิดไฟด้วยนะ
อืม แม่ ตอนนี้มันดึกแล้วอ่ะ หนูต้องไปนอนแล้วนะจ๊ะแม่ ไว้ค่อยคุยกันใหม่นะจ๊ะ
เอามานี่ พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าอู้ นี่จ้างมาขายของหรือถ่ายหนัง ทำไมไม่ไปเรียกลูกค้า กล้องอ่ะ วางไว้นี่ อะไรก็แม่แม่แม่ นี่เด็กมหาลัยแล้วนะ ทำตัวเป็นลูกแง่ไม่ได้ แขกแขกอยู่ได้ ไม่พร้อมกลับบ้านไป นี่พี่จ้างเรามาวันละพัน นักศึกษามีปัญญาหาได้เหรอ คนที่พร้อมอ่ะมีเยอะแยะ แต่ว่ามีคนมาสมัครงานเท่าไหร่ นี่ไอ้อะไรนักหนาลูกค้าคิดว่าเป็นวัณโรคออกจากร้านกันไปหมดแล้ว พี่บอกแล้วไงไม่พร้อมกลับบ้านไปคนที่พร้อมมีเยอะแยะ รู้ไหมแต่ละวันมีคนสมัครงานเท่าไหร่ นี่ไม่ต้องช่วยแล้วกับแม่จะกลับบ้านไปพร้อมกันไหม ไปขายของไป
วันนี้หนูไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวก็กลับบ้านไปสิไปไป แล้วไม่ต้องกลับมาร้านนี้อีกนะ
แม่ แม่อยู่ไหนจ๊ะ หนูคิดถึงแม่ หนูอยากกลับบ้าน ไปกอดแม่ หนู
พอใจพอใจเปิดประตูให้หน่อยพอใจพอใจอยู่ไหมจ๊ะ
ฮัลโหลว่าไงวะ ฮะว่าไงนะ พอใจตายแล้วเหรอ จริงเปล่าวะ กูเพิ่งไล่มันออกเมื่อวานเอง เฮ้ย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เออ เออกูรู้แล้วกูไม่ว่าง เออแค่นี้แหละ
มึงฆ่ากู มึงมาจากแรงจูงใจหรือไง มึงฆ่ากู
แม่ เมื่อกี้หนูฝันด้วยแหละ หนูรู้แล้วล่ะว่าหนูจะทำหนังสั้นเรื่องอะไรดี เดี๋ยวหนูส่งเข้า YouTube ให้แม่ดูนะ รักแม่มากนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การนำวิดีโอการนำเสนอของกลุ่ม 171 นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มเรานะคะเลือกทำเรียลิตี้สยองขวัญก็เพราะว่า คนเราเนี่ยมักจะจดจำได้ดีในเรื่องถ้าเราตกใจหรือรู้สึกกลัวค่ะ พอใจนะคะเป็นหนึ่งในตัวนำแสดงนำเด่นเลยค่ะ คือพอใจเนี่ยเคยถูกนายจ้าง กดขี่ข่มเหง แต่ว่าพอใจก็ยังที่จะทำงานนี้ต่อไป เพราะว่าเขาเนี่ยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานค่ะ
ครับ ก็เพราะว่าผู้นำ ในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของร้านครับ ก็ซึ่งเป็นผู้นำที่ ขาดความสามารถในการ จูงใจนะครับ หลาย ๆ ด้าน เช่น ด้านความต้องการทางด้านร่างกาย ความ มั่นคง ความปลอดภัย แล้วก็ความต้องการทางด้านสังคมนะครับ ก็คือการที่ เปิดโอกาสให้ลูกจ้างสามารถแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ตัวรุ่นพี่ก็ รู้จักการใช้วิธีการใช้ตังค์นะครับ โดยการ ให้เงินเป็นแรงจูงใจของ ลูกจ้างนะครับ
ค่ะแรงจูงใจของมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เพียงเงินเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าผู้นำเนี่ยขาดความมนุษยสัมพันธ์ขาดการเสริมแรงจูงใจเนี่ยก็จะทำให้องค์กรนั้นๆเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ ขอเชิญพบกับ กลุ่มการสัมภาษณ์ค่ะ กลุ่มที่เรา ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ที่ตลาดนัดจตุจักรแห่งนี้ค่ะ
นะคะขอสัมภาษณ์เรื่องงานหน่อยค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงทำงานที่ร้านนี้คะ
เพราะว่าเพื่อนทำอยู่อะค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ค่าแรงก็เหมาะสม
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็สะดวกค่ะใกล้บ้านด้วย
คือนี่คือเหตุผลที่จะเลือกทำงานที่นี่ใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วงานทำอยู่มันสนุกหรือเปล่าคะ
ก็โอเคนะคะ เจอผู้คนมากมาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
应该要看我适合做什么，then 我就会去找咯。
อ๋อ工资重要不就重要？
也是重要嘛，因为我们要好像要维持我们家庭，so 一定也是比较重要咯。
นี้อมไว้แน่นๆ โอเค พร้อม 3 4 พอละ บอกข้างเปิดประตูรถแล้วพี่ออกไปทีพี่เละแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเสียงภาคก่อนเนี่ยอ้าวตอนนี้เห็นละหมวกไม่เรียบร้อย เดินมา จัดหมวกเร็ว หมวกไม่เรียบร้อยเดินไปจัดหมวกดิ เอาฟังเสียงพี่ดิหมวกไม่เรียบร้อยเดินไปจัดหมวก
หมวกไม่เรียบร้อยจัดหมวก
มิ้นเดินไปจัดหมวก มาบอกโอ้ยไอหน่อยไอหน่อยไม่ค่อยสบายอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเป็นหนักหันมาทีนึง ทีนี้เป็นหนักเป็นหนักลงไหมเป็นหนักลูกค้านึกว่าร้านกูวันโลไปดิเอานั่งลงไปเป็นหนักเร็วเร็ว ลูกค้าแม่งเดินออกจากร้านเลยเห็นเปล่า บาสไปเยี่ยวเสร็จมาแล้วกลับมาชี้เฮ้ย หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วอ้าวนี่ พูดไม่เข้าหูเลยใช่ไหมโดนด่าได้กำลังดี ใช่ ไม่รู้เรื่องเลย นี่ไม่พร้อมก็กลับบ้านไปอ้าวเพื่อนโดนด่าเข้ามาช่วย เฮ้ยเป็นไรเปล่ามิ้นเอ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โหปล่อยไปปล่อยไปเฮ้ยโอ้โหโดนด่าอึ้งดีมากผ่านไป ทีนี้ จะตายยัง หยุดไอได้แล้ว ไม่พร้อมกลับบ้านไปเปลืองตังค่าเช่าเนี่ยเช่าร้านต้องเยอะไหวค่ะค่อยๆลุกขึ้นมา ไหว ไหวก็ดี พอแล้วอ้าวเดินออกครั้ง นี่อย่างนี้นะไปดิไปดิเดินออกไปดิไปขายของนะลูกค้าเขาร้านแล้วนะ โอเค
จบ
세상의 향기 전하듯 그댄 시들어 사라진 꿈을 단 한 번 미소 다 가득 채워줄 수 있지.
มึงฆ่ากู